ฮองเฮาถูกใส่ร้ายว่าแอบลอบวางยาให้สนมคนโปรดของฮ่องเต้ หลักฐานถูกจัดเตรียมอย่างแนบเนียนจนไม่มีใครกล้าปกป้อง นางถูกสั่งให้ออกจากวังทันทีในคืนเดียวกัน รถม้าค่อยๆ เคลื่อนออกจากประตูวังหลวงโดยไร้ผู้ส่ง นางหันกลับมองบัลลังก์ที่เคยปกครองด้วยน้ำตา ไม่มีใครรู้ว่าคนที่วางแผนทั้งหมดคือใคร ฮองเฮาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายร่วมกับหญิงชราที่ช่วยเหลือ ความจริงบางอย่างในคดีวางยาเริ่มปรากฏจากคำเล่าของชาวบ้าน นางเริ่มสงสัยว่ามีคนในราชสำนักคอยเฝ้าติดตาม มือสังหารบุกเข้าโจมตีนางในยามราตรี นางหนีรอดได้เพราะความช่วยเหลือของนักพรตลึกลับ เขายืนยันว่าผู้วางแผนต้องการให้นางหายไปตลอดกาล นักพรตเผยรายชื่อขุนนางที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใส่ร้าย ชื่อหนึ่งในนั้นคือสนมผู้ใกล้ชิดฮ่องเต้ที่สุด ความโกรธเริ่มกลายเป็นแรงผลักดันให้นางกลับคืนวัง ข่าวลือเรื่องฮองเฮาชะตาขาดแพร่สะพัดไปทั่ววัง ฮ่องเต้เริ่มพบความผิดปกติในรายงานขององครักษ์ ความคิดถึงนางทำให้พระองค์หวั่นไหวเป็นครั้งแรก ฮองเฮาปลอมตัวกลับเข้ามาในเมืองหลวงอย่างลับๆ นางพบเบาะแสเกี่ยวกับสมุดบันทึกต้องห้ามในหอพระราชลัญจกร สมุดเล่มนั้นอาจพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนางได้ สมุดบันทึกเผยแผนสมคบคิดล้มราชบัลลังก์ แต่หน้าสำคัญถูกฉีกออกไปโดยคนที่ต้องการลบหลักฐาน นางเริ่มรู้ตัวว่าคนร้ายอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด ฮ่องเต้จับตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนอย่างลับๆ สนมเอกที่เคยไว้ใจยอมสารภาพเพียงครึ่งหนึ่งของความจริง ชื่อของผู้บงการตัวจริงทำให้ฮ่องเต้แทบล้มพัง ฮ่องเต้เสด็จไปยังเรือนหุบเขาเพื่อนำนางกลับวังด้วยพระองค์เอง ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อหน้าราชสำนักและลงโทษผู้ร้าย ฮองเฮากลับสู่ตำแหน่งด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม หลังการหวนคืน ฮองเฮาพบว่าวังหลวงไม่สงบเหมือนเดิม กลุ่มขุนนางเก่าก่อตั้งฝ่ายต่อต้านอย่างลับๆ ทุกสายตาจับจ้องนางราวกับเป็นภัยต่ออำนาจเดิม ราชทูตจากรัฐเพื่อนบ้านเดินทางมาด้วยท่าทีลึกลับ เขารู้เรื่องการถูกใส่ร้ายของฮองเฮาละเอียดเกินกว่าจะเป็นบังเอิญ ฮ่องเต้เริ่มระแวงว่าอาจมีการเมืองระหว่างราชวงศ์แอบแฝง แม้จะกลับมาครองตำแหน่ง ฮองเฮาก็ยังไม่ไว้ใจใคร ความหวาดระแวงทำให้นางห่างเหินจากฮ่องเต้โดยไม่รู้ตัว คืนหนึ่งนางพบจดหมายปริศนาที่เตือนให้ระวังคนใกล้ตัว ผู้ที่เคยช่วยเหลือนาง นักพรตลึกลับกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง เขาบอกว่ายังมีศัตรูที่แท้จริงที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เบาะแสพาไปสู่เครือข่ายกบฏที่ฝังรากลึกในวังหลัง กบฏเริ่มปล่อยข่าวลือว่าฮองเฮาคือผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมด ขุนนางหลายคนหวั่นไหวและเริ่มเสนอให้ปลดนางอีกครั้ง ฮ่องเต้ยืนหยัดต่อสู้กับราชสำนักเต็มกำลังเพื่อปกป้องนาง ผู้ก่อคดีในอดีตที่จำคุกยอมเปิดปากเล่าเรื่องสุดท้าย นางสารภาพว่ามีผู้จ้างวานที่สูงศักดิ์กว่าเธอหลายขั้น ชื่อที่ออกมาทำให้ฮ่องเต้แทบหยุดหายใจ ความจริงเผยว่าพระเชษฐาของฮ่องเต้คือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด พระองค์ต้องการล้มราชบัลลังก์และแต่งตั้งหญิงของตนเป็นฮองเฮาแทน แผนนี้ถูกเตรียมการมายาวนานตั้งแต่ก่อนแต่งตั้งฮองเฮาเสียอีก กองกำลังกบฏลุกฮือในยามราตรี กดดันวังหน้าและวังหลังพร้อมกัน ฮองเฮาถูกลอบจับตัวไปเพื่อใช้ต่อรองกับฮ่องเต้ แต่เธอทิ้งสัญลักษณ์ลับให้คนของพระองค์ติดตามได้ ฮ่องเต้นำทัพด้วยพระองค์เอง สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรัชกาล ศึกชิงตัวฮองเฮากลายเป็นการตัดสินชะตาราชวงศ์ ในที่สุด พระเชษฐาถูกจับตัวและเครือข่ายกบฏถูกกวาดล้างอย่างสิ้นซาก ฮองเฮากลับสู่วังหลวงพร้อมแผลใจที่เริ่มสมาน ฮ่องเต้ประกาศฟื้นฟูวังหลวงและตั้งนางเป็นผู้ดูแลราชสำนักทั้งหมด ภายใต้แสงอรุณ นางสาบานว่าจะสร้างยุคใหม่ที่ไม่มีใครต้องถูกลืมเหมือนที่นางเคยเป็น